จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีมาตรการเร่งด่วนในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ฉบับที่ 3 ประกอบด้วย จังหวัดแม่ฮ่องสอนขอความร่วมมืองดจัดกิจกรรมทางสังคมในลักษณะที่เป็นงานสังสรรค์ งานเลี้ยง หรืองานรื่นเริงในช่วงนี้ เว้นแต่เป็นการจัดพิธีตามประเพณีนิยม และมีมาตรการป้องกันโรคที่เพียงพอ เพื่อลดโอกาสเสี่ยงจากการติดเชื้อ รวมทั้งขอความร่วมมือภาครัฐทุกหน่วยงาน ให้เจ้าของกิจการ ผู้ประกอบการ ภาคเอกชน พิจารณา และดำเนินการรูปแบบการปฏิบัติงานของบุคลากรในความรับผิดชอบในช่วงนี้ โดยอาจเป็นการปฏิบัติงานนอกสถานที่ตั้งหรือ work from home สลับวันทำงาน หรือวิธีการอื่นใดที่เหมาะสม เพื่อลดโอกาสเสี่ยงจากการติดเชื้อ โดยเฉพาะหน่วยงานที่ไม่ได้ให้บริการแก่ประชาชน สำหรับหน่วยงานที่ให้บริการแก่ประชาชน ขอให้นำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการลงทะเบียน นัดหมาย จัดคิว ผู้รับบริการเพื่อลดความแออัด ผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา 18 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ด้วยความปรารถนาดีจากจังหวัดแม่ฮ่องสอน